แฟนเถอะมานั่ง
ปิ๊กมามัน อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆได้มา
นั่งนะครับอ่ะเชิญครับเชิญเชิญนั่งครับ
มีความรู้สึกที่ดีกับ
อ๋อ
กับพ่อแม่
พอ พอนะ
ไม่ได้ว่ายนาน
ไม่ได้ไหว้นานไม่ได้ไหว้เลย
บ่ได้ บ่บ่เคยมานะเนี่ย
เออดี
พ่อครับน้
ตอนระหว่างสร้างอยู่เมืองนอก
ปีนี้ปีนี้แต่งใหม่ได้ประมาณ
ำน้ำไหมครับ
แปลงใหม่
ปีนี้เจ้า
อ๋อเหรอ
แปลงแล้วประมาณสี่ปีแล้ว บ่ถึง
มาถึงเจ้า
บ่ถึง
เราเรามาสองปีที่แล้วเหรอ
อ่า
ที่เป็น
ประมาณสาม
สองปีมา
ใช่ไหมสองปีไหมคะ
มาขอโทนี่ไง
สองปีกว่าสามปี
ประมาณสองปีกว่า
แปลงเสร็จก็ได้มาเลยอ่ะ
ยังไม่ยังไม่ท้องอ่ะ
สบายใจ
โดน
ยัง
เลยเฮงเฮง
ผมจำได้ว่าอันนี้พี่ไม่ได้มา
ไปไปที่ไปจะมาทุกปีก็จะมาทุกปีก็
ฮะ อ๋อแน่นอนล่ะ แน่นอน
ไปไปอันไหว้ไหว้ที่วัดข้างล่าง
มานั่งตักหลานมาอย่าง พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
พร้อมใจกันหมด
ท่านทักษิณแบบหน้าตายิ้มแย้มเลย
มันผลสุดท้าย ความสุขมันอยู่กับที่เรื่องของ ครอบครัว
เจ้า
ให้สัมภาษณ์เนียนเลยนะ
เออ
เนียนเลยนะ
ทำเป็นภาษาเหนือในเจ้าคุณโอ๊คมา
อ๋อ
เออมัน
มาเหนือต้องอู้
ถือว่าใช้ภาษา
ไม่ใช่
เหนือ
เดียวกันงี้
ไอ้
เออ
เนียนมาก
ดูทำไมเหนือเหนือดูเป็นเพี้ยนนะพี่ต่ายนะ
คน คนทุกคนเนี่ยนะคนน้องว่าคือ ถ้าทำวางตัวเข้าใจโลกดีเนี่ย happiness is at home
เจ้า ส่งตั้งแต่ตะวาแล้วที่ค่ะ
ที่ ที่อื่นมันอาจจะเป็นสิ่งสมมุติแต่ว่าสิ่งที่แน่นอนคือ
เจ้า
happiness is at home
ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ท่านทักษิณขึ้นมาเนี่ยมาถึงแบบมาถึงปุ๊บทุกคนก็บอกว่าโอ้ยหน้าตาสดชื่นแจ่มใสแบบยิ้มแย้มอ่ะ
กำลังใจดี
เจ้า
แต่ไม่ใช่แหงบรรดาใจนะ
เจ้า
ไม่ใช่ไอ้ใจบรรดาแหง
ใจบรรดาแรง นั่นมันกรรมคนอื่นเนาะใจบรรดาแรง แม่นก็ แต่เห็นที่วัดมีอาการเจ็บหลังอะค่ะ
วันนี้มันไอ้กล้ามเนื้อมันสะดุ้ง
เมื่อวานนิดหน่อยนะ
เออขึ้นมา มัน
จังหวะลุกหรือเปล่าคะหรือว่า
มันเป็นมันมันเป็นอยู่แล้วแล้วก็นานๆมันถ้าผิดจังหวะมันก็ขึ้นมาเมื่อพอดีมันมีเมื่ออาการเมื่อคืนนิดหนึ่ง แล้วก็นึกว่าไม่เป็นไรพอวันนี้ ก็เลยมันสะดุ้งอีกรอบ
วันนี้ก็เลยใส่คาดเอว
ต้อง คาด
แต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นหรือยังคะ
ดีขึ้นไหมคะ
แต่ว่า ไม่ไม่มีเข็มขัดนะไม่ได้ชกไม่เลย
ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะหรือว่าหลังจาก
ดีดีขึ้นฮะรัดรัดแล้วก็ดีขึ้น
อืมแต่คอก็เมื่อวานเห็นบอกว่าดีขึ้นอันนี้ถามเป็นภาษาไทยนะ
ครับมัน ตามอายุ
ค่ะ
หมอเขาให้ใส่แต่ไม่ถึงให้ต้องตลอด
มันเสื่อมมันก็มันเสื่อมมันก็ต้องคอย คอยดูไว้ถ้ามัน ถ้าถ้าเรานี่มันทีมันก็กดประสาท
มีมีกำหนดถอดไหมคะคุณทักษิณ
ค่ะ
อืม
มีกำหนดถอดไหมคะตรงตรง
ก็ ถอดถอดใส่ใส่ได้ แล้วแต่อาการ
มามาเชียงใหม่ได้กินกำกินเหนืออันอย่างพ่อค่ะ
กินทุกอย่างอ่ะ บอกมาก็ได้กิน
อืมแต่มันบ่เหมือนกันนะมากินเชียงใหม่เนี่ย
มัน บอกเหมือนเพราะว่ามันแช่แข็งไป มันเหมือนเหมือนมากินสดๆ
อ๋อ
นะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อได้กินหรือยังเจ้า
ก็กินประจำมันแต่ว่าเพียงเรามาที่นี่มันลำกว่าเพราะมันสดกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องไปที่มันบ่มีแอร์
อ๋อ original
เหงื่อออกตัวลำ
เมื่อเมื่อกี้ไปที่ตลาดเห็น
original
มีคนมาต้อนรับเยอะมันรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่ว่าคนยังบ่ลืมเจ้า บ่ลืมคนเฒ่าคนหนึ่ง
แต่ว่าพระอาจารย์เปิ้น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 ตักคุณทักษิณว่าโอ้หน้าบอกแก่เลย
<laughs> ก็ พยายามมันปิกมาอยู่กับครอบครัวจิตใจมันก็อิ่ม
เจ้า
จิตใจมันอิ่ม บ่เหมือนอยู่ห้องบ้านตำรวจ
<laughs> มันเป็นยังไงเจ้า
จิตใจมันแบบมัน มันห่อเหี่ยวนิดหน่อย
เออ
มันก็เลยเป็นอย่างก็ลำบากหน่อย
มาอยู่อย่างนี้ก็คือพร้อมหน้าพร้อมตาหลานเจ็ดคน
แม่น หลานนี่มัน
โอ้รู้นี้
วัยวัยนี้เป็นห้องว่าวัยรักลูกหลงหลาน
อืมอ่ะคุณอิงว่าไง
หลานเต็มเลยเนี่ย หลานจากลูกสามมาหลานจากหลานหลานอีก
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาจะเป็นวัยลูกหลง จะโดนลูกหลงแล้ว
คิดคิดถึงอะไรที่สุดในในเชียงใหม่อะ
ก็
ความหลังอะ
จริงๆ จริงๆก็มันมันก็ ภาพรวมทั้งหมดที่เราเคยเติบโตมาเมื่อกี้ก็เล่าให้ลูกฟัง
ตลอดทาง
ตามคนแก่คือบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตอนเด็กๆอายุสักสิบสองสิบสามมันไม่มีแล้วจักเล่นอะไรไม่มีของเล่น ก็ขี่จักรยานสมัยก่อนเขาจักรยานคันเล็กขี่มาเนี่ยถ้ำเมืองอ่อนเนี่ย สมัยก่อนเขาเรียกชื่อถ้ำขี้นก
ครับ
ถนนยังไม่มีหรอกบางทีบางช่วงต้องแบกจักรยานข้ามทุ่งนา
อืม
ซื้อข้าวมาจากในเมืองไอ้ในในสันกำแพงแล้วก็มากินที่ถ้ำ
รัดหน้ามารัดหน้า
อืม
ถ้ำสมัยก่อนก็ต้อง เวลาจะลงต้องใช้บันไดไม้
อืม
สิบสามหมูป่ารุ่นแรกป่ะ
เชียงเชียงเชียงใหม่เปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ก็ ก็ดูมีการกระจายตัวของเมืองมากขึ้น
อืม
มากขึ้นแต่ว่า สิ่งที่ เป็นห่วงอย่างคือความแห้งแล้ง
ค่ะ
เพราะมันมัน มันเหลืองไปหมด เพราะฉะนั้นต้อง อยากให้ ย้อนกลับไปแบบ คนเดิมๆเขาทำกันคือฝายแมว
ค่ะ
ฝายแมวก็คือทำตรงทางลาดเนี่ย ทำเหมือนกับกักน้ำเป็นขั้นบันไดนิดหน่อยเพื่อให้น้ำมันชุ่มชื้นชุ่มชื้นมันเขามันก็จะชุ่มชื้น แล้วก็เขียวพอเขียวปุ๊บก็มีน้ำ
ค่ะ
มันเป็นวัฏจักรนะ อย่าง อย่างดูไบเนี่ยเป็นทะเลทราย เขา ที่ดูไบเนี่ยเขาแข่งความร่ำรวยกันที่บ้านใครมีต้นไม้เยอะ
อื ม
พอมันเขียวมันก็มีฝน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ดูไบฝนตกน้ำท่วมเลย เพราะเขาไม่เคยมีท่อระบายน้ำเขาไม่เคยคิดว่าจะมีน้ำน้ำฝนตกอย่างนี้ อย่างบ้านเราเนี่ยท่อระบายน้ำเต็มเลยแต่ไม่มีน้ำให้ระบายแห้ง แล้วตรงนี้ เพิ่มต้นไม้เพิ่มความเขียวเพิ่มความชุ่มชื้น ตอนนี้เราเห็น แห้งแล้ง เวลาเราเห็นอะไรแห้งแล้งใจมันก็เหี่ยวตาม เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสภาพ ของ ที่มันแห้งแล้งมันก็จะเหี่ยวตาม วันนี้ใจสำคัญที่สุด อาจจะเพราะแก่แล้วนะ ก็เลยพูดถึงใจ
เรื่องเรื่องฝุ่นไหมคะ
ผมผมว่าปัญหาคือ วันนี้มีสองส่วน ส่วนในประเทศก็คือเกษตรกร
ค่ะ
ต้นทุนเขาสูงกำไรน้อยอยู่แล้ว พอหมดฤดูกาลแทนที่จะไป ไปไถกลบหรือไป ไปทำเอาหญ้าม้วนหญ้าอะไรเขาไม่มีเครื่องมือ แล้วก็เลยเผาง่ายดี
ค่ะ
แต่เขารู้ว่าเผานี่ไม่ดี แต่เขาไม่มีทางเลือกเพราะนั้นทางทางราชการจะต้องเข้าไปดูเรื่อง
อืม
ช่วยเขาไถกลบยังไง แล้วก็ส่วนอีกที่นึงคือต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่ เมืองไทยเราไปปลูกข้าวโพดทางฝั่งโน้นเยอะ ก็ต้องนายกเขาอยากจะมีความคิดว่าน่าจะห้ามนำเข้าทั้งหมด
อ๋อ
จนกว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น
อ่า
ก็จะได้ไปไปปรับตัวกันเอง ถ้ายังเผาอยู่อย่างนี้
ช็อตคัทตรงนั้นเลย
มันก็ไม่จบท่านนายกท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ผมว่าน่าจะควรจะน่าห้ามนำเข้านะครับ
อืม
ถ้านำเข้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
จนกว่าเขาจะ เลิกเผาแล้วค่อยนำเข้าใหม่
วันนี้นายกนี้จะเดินทางมาที่เชียงใหม่ช่วงเย็นจะได้เจอกันไหมคะ
ครับ เห็นเจอเจอเห็นว่าจะเจอคืนนี้
อื
อ๋อทานข้าวด้วยกันที่บ้าน
ม
ทานข้าวที่บ้านคุณแดง ท่านสมชายเชิญ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ท่านสมชายเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
สามนายกเลยนะคะ
ครับก็ มาอดีตอดีตคนอดีตก็มีหน้าที่ให้กำลังใจคนปัจจุบัน
ค่ะ
มีหน้าที่ให้กำลังใจเขาถามอะไรเราพอมีความรู้เราก็ตอบ
ถามเรื่องคุณอิงนิดนึงวันนี้คุณอิงแบบมีความแข็งแกร่งมากในในสนามการเมืองจนมาถึงแบบตรงนี้แล้วคุณทักษิณในฐานะที่แบบเป็นแบ็คแล้วก็คอยให้คำแนะนำมาตลอด
เมื่อวานเนี้ยค่ะ
อ๋อครับพอดีเลิกเลิกได้เหรอครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
เอา
ถึงเลิกแล้ว
คือ
เลิกได้ครับได้ได้เลิก
ผมเป็นคนที่ ไม่บังคับลูก ตามใจตลอด เดี๋ยวนี้ยังไม่เลิกตามใจเลย
อ่า อ่า
เพราะนั้นก็
เจ้าตัวเต็มใจ
ต้องแล้วแต่ใจ
ยังตอบ
เพราะว่าผมตามใจอยู่เดียวไป
ยังตอบเหมือนเดิม ค่ะ
ไม่ได้มุ้ง